สวัสดีครับผมแจ็คธาตุพนมครับผมวันนี้จะมาดูสมเด็จบางขุนพรหมครับผม กูเก่านะครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้เห็นไหม ครับกูบางๆครับเป็นกูเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะ นี่ครับเห็นไหม รอยการทูบ เป็นคราบติดบางๆนะครับ องค์นี้เห็นไหมเนื้อเขาจะออกนุ่มๆพิมพ์เขานี่ เหมือนวัดระฆังเลยนะ พอซุ้มเขาใหญ่นะครับซุ้มเขาใหญ่ตรงนี้ เห็นไหมครับคราบกุบางๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ธรรมชาติดูรูไว้นะครับเห็นไหมเป็นโพรง มาดูหลัง นะครับ คราบกุ นี่ครับขอบข้างเห็นไหม นี่ครับ เห็นไหม พิมพ์ใหญ่นะ ดู ให้ดูเห็นไหม ดูคราบกุนะครับเห็นไหม ดูคราบกุไว้นะครับ เห็นไหมดูเนื้อดูคราบกุไว้ธรรมชาตินะครับดูไว้เลย นี่ครับ เห็นไหมก็จะเป็นจุดเป็นก้อนๆขาวๆนะครับในเนื้อนะที่ฝังอยู่ในเนื้อนะ เราดูนะครับ คล้ายๆวัดระฆังครับ เห็นไหมครับคราบกุ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับเห็นไหมด้านหลัง เป็นจุดขาวๆเหมือนวัดระฆังเลย นะครับ คราบกุนะครับติดบางๆนะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ เห็นไหม เป็นก้อนขาวๆนะครับทั่ว ทั้งองค์พระนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เห็นไหม ดูเนื้อเขา อาจจะนุ่มๆนะครับนุ่มๆเรามองนะ เราส่องลงไป ยิ่งมองไกลๆเนี่ยจะเป็นนุ่มๆเนื้อพระมีหลายโซนนะครับเนื้อพระมีหลายโซน อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับพระสมเด็จนี่มีหลายโซนมาก เห็นไหมคราบน้ำตาล เนี่ยเห็นไหม ดูคราบนะครับเห็นไหม เป็นก้อนๆนี่ เห็นไหม เนี่ยครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันเป็นผดเห็นไหม นี่ครับขอบข้างด้วย อันนี้บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่กูเก่านะครับพิมพ์ใหญ่กูเก่า พิมพ์ทรงเขานี่เหมือน วัดระฆังเลยนะ ซุ้มเขาใหญ่นะ เห็นไหมครับ ซุ้มเขาใหญ่ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับเห็นไหม ดูคาบเขานะครับเห็นไหม คาบเขานี่ชัดเจนแล้ว ว่าเป็นบางขุนพรหมนะ เห็นไหม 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 นะครับเนื้อเขาจะ นุ่มๆนะครับเห็นไหม เม็ดกรวดเทาๆก็มีนะเห็นไหมเหมือนวัดระฆังเลย บางองค์นี่เนื้อเหมือน วัดระฆังเลยก็มีนะ บางขุนพรหมเนี่ยผมก็มีอยู่เดี๋ยววันหลังเอามาให้ดูเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน เนี่ยครับเห็นไหมเนื้อเขา เห็นไหมครับ เนี่ยครับ บางขุนพรหมนะ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมครับ เห็นไหมคาบ คาบน้ำตาลเห็นไหม คาบกูเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ดูคาบกูนะ เห็นไหมครับ เนี่ยคาบกู เห็นไหม คาบกูบางๆนะ เห็นไหม เห็นไหม ดูไว้นะครับเห็นไหม เนี่ยครับ พิมพ์ใหญ่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เห็นไหม ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยววันหลัง เอามาให้ดูใหม่ให้ศึกษาใหม่นะครับ เห็นไหม ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณมากครับ